โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมื้อ เอ้ยผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กละบาดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
เสี่ยร้านขายเสื้อผ้า นักสะสมปฏิทินในหลวงเผยความรู้สึกจิตใจอย่างเศร้าหลังในหลวงเสด็จสวรรคต ดาบตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดขอทำความดีถวายพ่อหลวง ทอดไส้กรอกลูกชิ้นแจกเพื่อนตำรวจและประชาชนกินฟรี ชาวตราดและนักท่องเที่ยวเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแน่นขนส่งจังหวัดตราด เสี่ยร้านขายเสื้อผ้า นักสะสมปฏิทินในหลวงเผยความรู้สึกจิตใจอย่างเศร้าหลังในหลวงเสด็จสวรรคต นายสมเกียรติบุญชู เจ้าของร้านมะยมที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าในตลาดเทศบาลเมืองตราด อดีตทหารรักษาพระองค์ เปิดเผยถึงการเก็บสะสมปฏิทินที่มีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากห้างร้านต่างๆในจังหวัดตราด โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ที่ร้านนั้นได้ร่วมธุรกรรมด้วยนำมาแขวนไว้ที่ร้านกว่า 100 ชิ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นายสมเกียรติกล่าวด้วยความรู้สึกที่ตนเองไม่เหมือนเดิม จิตใจยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ พร้อมกับเล่าว่าสมัยที่ตนเองรับราชการเป็นทหารอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นทหารรักษาพระองค์ มีตาสัญลักษณ์ภปร.
ติดหน้าอกและมีโอกาสได้รับใช้แผ่นดินเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตจากนั้นเมื่อมีครอบครัวได้เก็บสะสมรูปในหลวงมาตลอดโดยเฉพาะในปีใหม่ธนาคารต่างๆจะแจกปฏิทินซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรูปในหลวงและเก็บไว้ทุกๆปีจนปัจจุบันมีปฏิทินกว่า300ชิ้นที่เก็บสะสมไว้ซึ่งปฏิทินบางชิ้นที่ซ้ำกันก็ได้แบ่งให้คนรู้จักไปบ้างและหลังจากนี้ปฏิทินในหลวงเชื่อว่าจะหายากมากส่วนปฏิทินที่ไม่ได้นำมาแขวนได้เก็บไว้ใส่กรอบและใส่ถุงเก็บไว้อย่างดี
ดำเนินชีวิตยังไง
ก็ รู้สึกว่ามันก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่เรารู้สึกว่าจิตใจเรา เศร้าเศร้า มัน <coughs> มัน พูดไม่ได้ครับ พูดแล้วจะร้องไห้ ครั้งหนึ่งผมเป็นทหาร ของจังหวัดปราจีนเป็นทหารรักษาพระองค์ ของจังหวัด ครับ ได้มี เขาเรียกอะไร พระสัญญากร พระสัญลักษณ์นะ เป็นภปรติดหน้าอก แล้วในสมัยนั้นผมก็ได้ออกสนามรบ ตอนสมัยเขมรรบกันนะผมก็เป็นทหารผ่านศึก แล้วผม <coughs> มามีครอบครัวที่นี่ผมก็เก็บสะสมรูปในหลวงไว้ตลอด เพราะคิดว่าอย่างหนึ่งที่เราจะทำได้ง่ายๆอย่างเงี้ยคือถึงปีใหม่ทิ้งท่านก็ จะมีรูปปฏิทินมาเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ยที่ ธนาคารแจกมั่งอะไรแจกมั่งเนี่ย ส่วนมากจะคัดสรรดีๆมาให้เราเท่านั้นเราควรจะเก็บไว้ ผมก็เลยสะสมมาเรื่อยๆ
ดาบตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดขอทำความดีถวายพ่อหลวงทอดไส้กรอกลูกชิ้นแจกเพื่อนตำรวจและประชาชนกินฟรีบริเวณร้านครัวคุณอ๋อมที่มีดาบตำรวจถนอมทรงประโคนตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเป็นเจ้าของร้านอยู่ข้างสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนำไส้กรอกลูกชิ้นป่ามาทอดเพื่อแจกให้กับเพื่อนตำรวจและประชาชนได้กินฟรีตลอดทั้งวันเป็นเวลา1วันโดยมีประชาชนได้เข้ามาใช้บริการกันตลอดทั้งวันดาบตำรวจถนอมกล่าวว่าสำหรับตนเองและครอบครัวได้ตั้งปณิธานไว้หลังทราบข่าวว่าสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงสวรรคตลงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากตนเองได้รับราชการเป็นตำรวจและอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านและทุกวันนี้ได้ยึดหลักคำสอนของพระองค์ท่านมาตลอดโดยเฉพาะการยึดหลักรู้จักสามัคคีและใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอดทนต่อความยากลำบากเรื่อยมา จากนี้พ่อหลวงได้สวรรคตลง ตนเองและครอบครัวอยากน้อมถวายทำความดีเพื่อพระองค์ท่าน โดยการทำความดีนำไส้กรอกและลูกชิ้นมาทอดเพื่อให้ประชาชนได้กินฟรีตลอดทั้งวัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อไว้อาลัยแก่พระองค์ท่าน ถึงแม้ว่าการเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ ตนเองและครอบครัวก็ตั้งใจทำความดีเพื่อถวายให้แก่พระองค์ท่านด้วยความตั้งใจ
วันนี้ก็ ทางร้านได้นำ อาหาร เกี่ยวกับ ลูกชิ้นทอด ไส้กรอกเพื่อมาแจก ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ทานกันเนื่องเพื่อถวาย ในหลวง ปกติเราก็รักในหลวงอยู่แล้วครับก็อยากทำความดีเพื่อพ่อ เพื่อถวายความไว้อาลัยแก่พ่อหลวงเราครับ
แล้วรถตู้ร่วมบขส.บริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง7วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ชาวตราดและนักท่องเที่ยวเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแน่นขนส่งจังหวัดตราด บรรยากาศที่สถานีขนส่งจังหวัดตราดในบ่ายวานนี้ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติและชาวตราดเดินทางกลับเข้ากรุงเทพจำนวนมาก หลังจบวันหยุดยาวเนื่องในวันปิยมหาราช ขณะเดียวกันยังมีชาวตราดจำนวนหนึ่งเดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยกับการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งรถโดยสารทั้งของบริษัทขนส่งจำกัด บริษัทเชิดชัยทัวร์จำกัด และรถตู้โดยสารต่างมีผู้โดยสารเต็มเกือบทุกคัน ซึ่งในช่วงเช้ามีนักท่องเที่ยวและชาวตราดเดินทางเข้าไปกรุงเทพจำนวนมากเช่นกัน สำหรับรถโดยสารของบริษัทขนส่งจำกัดได้ร่วมมือกับเอกชนในการสนับสนุนการเดินทางของประชาชนชาวตราดที่จะเดินทางไปร่วมไว้อาลัยกับการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลในการบริการประชาชน คลื่นลมแรงชาวประมงพื้นบ้านนับร้อยทำประมงได้ปลาและกุ้งน้อยการที่ระยะนี้ทะเลภาคตะวันออกและจังหวัดตราดมีคลื่นลมแรงทำให้ชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับผลกระทบจากการออกไปทำประมงเนื่องจากสัตว์น้ำมีจำนวนลดลงโดยเฉพาะกุ้งและปลาที่บ้านคลองจากตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่ยึดอาชีพทำประมงในหน้าทะเลอำเภอคลองใหญ่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมแรงจากอิทธิพลของลมมรสุมทำให้มีคลื่นลมแรงน้ำทะเลขุ่นทำให้เรือประมงพื้นบ้านคลองจากที่มีอยู่กว่า100ลำที่แต่ละวันต้องออกไปทำประมงได้รับผลกระทบเพราะการออกไปแล้วไม่สามารถจับปลาและกุ้งได้เพราะน้ำขุ่นและคลื่นลมแรงเกรงว่าจะได้รับอันตรายนายอัมพรหาดอ้นชาวประมงพื้นบ้านบ้านคลองจากบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมาออกไปทำประมงเพื่อวางอวนปูและอวนกุ้งและวางอวนจับปลาแต่ไม่สามารถจับได้มากนักเพราะระยะนี้คลื่นลมแรงเป็นอุปสรรคในการทำประมงซึ่งกุ้งป่าที่ได้มาก็น้อยไม่พอขายซึ่งเรือประมงพื้นบ้านนับร้อยลำได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้
จัดเกินอ่ะ
อืม แล้วออกไป
2 วันที่แล้วจัด
2 วันก่อนจัดไหม อืมแล้ววันนี้เป็นไงออกไป
วันนี้ไปไม่มีของ
ไม่มีอะไรเลยมีเรือออกหลายลำไหมฮะ
เรืออะไรสิบกันนะ
อ่า
วางคนทีกลับเกลี้ยง
อืมไม่มีกุ้งไม่มีอะไรเลย
มีเลยมีกุ้งมา10 ตัวเนี่ย
อืมแต่คลื่นลมยังจัดอยู่ไหม
ยังจัดต้องเบิกกันนะ
อืมอืม